สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะเป็นการแนะนำการเซตค่านะคะ การคืนค่าโรงงานค่ะสำหรับ Inverter แบรนด์ INVT นะคะ โดยอันดับแรกค่ะ เราจะทำการกดปุ่ม อี เอส ซี เพื่อเข้าโปรแกรมนะคะ ปรับพารามิเตอร์นะคะให้เป็น ศูนย์ ศูนย์ ค่ะ โดยเราจะใช้ปุ่มกดขึ้นลงก็ได้นะคะในการปรับ จากนั้นกดปุ่ม อี เอ็น ที ค่ะ เพื่อทำการเซฟนะคะ เราจะทำการปรับทศนิยมนะคะให้เป็น หนึ่งแปด ค่ะ โดยเราจะใช้ปุ่มลูกศรขึ้นลงก็ได้ หรือจะกดปุ่มชิปก็ได้ค่ะ เพื่อทำการเลื่อนตำแหน่งนะคะ เราจะปรับนะคะจาก ศูนย์ ให้เป็น หนึ่ง ค่ะ จากนั้นทำการกดเซฟค่ะ เรียบร้อยแล้วเราก็กดปุ่ม อี เอส ซี สองครั้งค่ะ เพื่อกลับเข้าสู่หน้าหลักค่ะ จากนั้น Inverter ของเรานะคะ ก็จะกลับคืนค่าเดิมค่ะ จากทางโรงงานที่ตั้งค่ามาค่ะ